อะไร วันนี้มาเก็บผักอยู่หลังสวนค่ะ ต้นทุเรียนเยอะแยะ
ดูทุเรียนจะออกดอกนั้นลูกกำลังเป็นลูก
นี่ค่ะทุเรียนกำลังเป็นลูกครับออกเป็นพวงๆนี่เลย
เป็นดอกเป็นดอกอย่าไปจับพ่ออย่าไปจับ
เอ้าทำไม
จับไม่ได้
อันนี้กำลังจะแตก เฮ้ยอันนี้กำลังจะเป็น เรียกว่าไงอะ แตกดอก ตัวนี้คือสวนทุเรียนค่ะ เยอะมาก อยู่บนโนนบนภู
วิวก็จะสวยๆหน่อย
เราต้องมาเช้าๆกว่านี้ค่ะ ถึงจะเห็นทะเลหมอกค่ะ เราไม่ต้องบินไปถึงเชียงใหม่เชียงคานค่ะ มาที่ภาคใต้แล้วก็มีทะเลหมอกให้ดูค่ะ
นี่มันมีหมอก มือนั่นหมอกหลาย มันจะเป็นน้ำทะเลเลย เดี๋ยว
มันจะเป็นทะเลหมอกแล้วก็จะเป็นเหมือนแบบน้ำทะเลอะค่ะ เป็นคลื่นๆวันนี้มันไม่ค่อยมีค่ะ
วันนี้
เพราะว่าเรามาสาย ไม่ใช่ช่วงมันเลย
นี่เก็บมัน
เก็บผักค่ะ อยู่ตามธรรมชาติแบบ วิถีพอเพียง ผักนี้ผักอะไรแม่
ผักเหลือง
ผักเหลือง แต่ทำไมมีสีเขียวอ่ะ
มันเหลือง
นี่คือค่ะทุเรียน
นี่ไงทุเรียน ลูกน้อย
ลูกเล็ก
ลูกน้อย ข้างบนอีกเนี่ยข้างบน
บอกว่าถ้าเดือนกันยาสิงหา
ถ้าเดือนกันยาเดือนสิงหานะคะ ก็จะได้กินผลของมันค่ะ แต่ถ้าเดือนเมษาก็จะได้กินผลเหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันเป็นทุเรียนลูกหลง ที่มันเกิดมานี่ก็คือทุเรียนลูกหลงค่ะ นี่เราก็จะบุกป่าไปนะคะ ดูตรงนี้สิคะเป็นทะเลสวยมากค่ะ มันเหมือนในหนังเรื่อง ทางมันก็จะเป็นนั่นไงนั่นไงทุเรียน
ไปเลยพ่อ พ่อ เดินไปหาทุเรียนสองลูกนะไปดิไปให้ไอ้ฟอยมันจับ
ไม่จับเราจะเอากลับบ้าน
มันกินไม่ได้
เอาไปโบมไง
ไปโบม
ไปเดินไปเดินขึ้นที่สูงนิดนึง
เดินไปแล้วก็
โหชันมาก
นี่ไงคะเจอ
ทางมัน
ทุเรียนหลงแล้วดูนะคะ
อุ้ยไม่เอารองเท้าหนูจะขาด
อันนี้มันคือทุเรียนหลง
รองเท้าอุ้ยคิ้ว
มันคือ แม่เห็นแล้ว
อะไร
เดี๋ยววางหนาหัวดี
ทำไม
ไปเหตุงาน
ๆอุ้ยรองเท้ามันจะขาดรองเท้ามันยิ่งขาดอยู่
ไปแป๊บเดียวหน่อยค่อยๆเดินเหลียงเลียงเลียง
วันนี้มาขายตลกบอก ว่าสิว่าเหลียงพะนะ
ไป
ทะเลหมอก วันนี้หมอกมันจางมาก
ทุเรียนลงดู
เล่นลองดูค่ะ
สุกไปกันสุกแล้วบิดขึ้นรถน้ำดู
สุกแล้วเนี่ยนกอย่างนี้สุกแล้ว
ไป ไหน
โอ๊ยป้านไม่อยากขึ้นรองเท้าหนูมันขาดมันเป็นทางชันๆ
โอ้เซไป ต้นหมาก
คือจังบาปที่สร้างสุขยา
นั่นไอ้ซุ่มไป ไอ้ก็ย่างขึ้นไปที่ล่ะ เจ้าของย่างขึ้นไปง่ายอยู่
เข้ามา
ไป
ใจ ยามเห็นมือของน้อง
ขึ้นเขา นะฮะ นี่สู้เพื่อลูกจริงๆทุเรียน
ทุเรียนของป่ามันป่า
ทุเรียน
ไปถ่ายรูปแบบไอ้คน
ทำไม ใช่ไหม
ไม่เอา ดูผม เออไม่สนใจเก็บช่วยกูเลย
ยังไม่เป็น
เลื่อนคาตะละมัง บอกแล้ว
คุยกัน
มันจะลื่นๆหน่อยนะคะอาจารย์
คุย
คนเข้ามาเยอะแล้ว
นี่คือทะเลค่ะทะเลหมอก ภูเขาจะเป็นซ้อนๆกันค่ะ
สวยมาก
ซ้อนเยอะมากสวยมาก
เราอยู่บ้านอีกทีนึงนี่
ยิ่งอากาศตอนเช้าๆนะคะประมาณตี 4ตี 5เดินออกมาดูประมาณ6 โมงเช้าเนี่ยค่ะ บรรยากาศได้มาก น่านอนด้วย บรรยากาศน่าวิ่งค่ะ
ใครยังมาเป็น
ที่ หมู่บ้านในวง
เนี่ยมันเก็บมันซ่า
ถือกาแฟร้อนๆออกมา
จังหวัดระนอง
ไฟแตก
กินหน้าบ้านก็ได้ นี่คือหมู่บ้านสวนในวง ใช่ไหม สวยมาก
นั่นแหละสงกรานต์นะครับมากินนั่นเห็นว่าอะไรอย่างมันหักระบบงาน
เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มาค่ะ
ใจ
ทุเรียน
เฮ้ย มึงอย่าเอิ่นหลาย
นั่นเดี๋ยวอีกสองมือ
ใจนั่นน่ะ
โอ้ต้นนั้นเป็นงาน ที่สิบเป็นตัวยุ่งเลย
เห็นทุเรียนกันหรือยังคะนี่ไง2 ลูกทุเรียน เป็นทุเรียนหลงฤดูค่ะแล้วก็มีต้นเขาเรียกต้นอะไรต้นหมากบ่ ต้นหมากนะคะที่เขาจะเอามาตากแห้งแล้วเขาเอาไปขายเป็นกิโลค่ะ
หมากเคี้ยว
เป็นหมากเคี้ยวค่ะ
หมักยำ
มีแต่ต้
หมากเคี้ยวแล้วพวกนั้นเขาก็ไปทำสี
นหมากนะคะ ที่สูงๆไม่ใช่ต้นมะพร้าวค่ะ คือต้นหมากค่ะ ส่วนที่เห็นเป็นต้นใหญ่ๆคือต้นทุเรียนค่ะ อันนี้คือต้นดอกเหลืองไอ้ต้นอะไรนะ ผักเหลือง
ผักเหลือง
เหลือง
นี่คือผักเหลืองค่ะนำไปผัด ไปต้มไปแกงกินได้ค่ะ
แกงเลียงแกงอะไร
นั่นก็ต้นมังคุด
แกงกะเหรี่ยง นั่นคือต้นมังคุดค่ะ
ต้นเป็นอย่างนี้
<laughs> ไม่รู้เนอะ
อันนั้นต้นมะคุดว่าแม่นมัน
นี่ก็คือต้นกล้วยค่ะ เห็นไหมคะทุกคน บรรยากาศดีมากค่ะ น่าเที่ยวค่ะงั้นน่าเอาเต็นท์มากางค่ะ
จักหน่อยมาเก็บซอยลุงเด้อมาขุดนี่
เฮ้ยหนูจะกินแล้ว
เรียนได้
ไม่เก็บ
บ่พูดแล้วมันทันได้ใหญ่นี่หมู่นี่
นะ นี่คือเจ้าของสวนค่ะ
200 กว่าต้น
เป็นเจ้าของสวน
200กว่าต้นเก็บ
ใหญ่มาก เราจะมาขอชิมฟรีก็ได้ค่ะ ไม่คิดตังค์
โล150เอง
มากิน มากิน เดือนสิงหาหรือจะ
ถ้าใครอยากจะมากินทุเรียนมากินเดือนสิงหานะคะ
เดือนกันยาสิงหา
เดือนสิงหากับ กันยาเมษาเดือนเมษาคือลูกหลงค่ะ อันนี้ก็คือลูกหลงมากินได้ค่ะ แต่มันยังไม่สุกค่ะ ต้องรอบ่มก่อน โอ้ยจะลงจากไหนทางมันชันนี่
เออ
ทางมันชัน ช่วงนี้ก็อากาศจะเปลี่ยนแปลงออกหนาวๆนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ
กระบอกต้นมังคุดมังคุดมังคุด
เห็นแล้วต้นมังคุดก่อนที่ต้นมังคุดมันจะถลายไปด้วยกันในตอนนี้
มาเลย
ทางมันชันมากอะเห็นทะเลไหมคะ
เดินทางนี้ ไปมา
นี่ค่ะกำลังมาเลย
อันนี้ต้นมังคุด
เป็นหมอกค่ะเป็นหมอก
หน่อยเก็บมาทันพุ่นแล้ว เก็บหาคนเก็บไปรถแล้ว
มันก็จะรกๆหน่อยๆค่ะ เพราะว่าเขาไม่มาตัดสักที
ครับ
ทุเรียนน้อย
รับแม่เหรอ
แล้วมันก็จะมีอะไรนะดอกไม้ป่าค่ะ
แล้วก็มีกาแฟ
แล้วก็มีต้นกาแฟค่ะ
มีต้นกาแฟ
อันนี้คือต้นกาแฟค่ะ มีทุกอย่างค่ะในสวนนี้มีทุกอย่างค่ะ มีต้นกล้วย มีทุเรียน มีมังคุด
ต้นกาแฟผักเหลือง
ค่ะ แล้วก็มี ผัก อยู่ตามวิถีพอเพียงค่ะ
ต้นสตอเขาว่าไป
มีต้นสตอด้วยค่ะ แต่หน้านี้ไม่ได้กินอะไรหรอกค่ะ หน้านี้ไม่ค่อยมีอะไรน่ากิน
ไม่ใช่หน้าผลไม้
มี มันไม่ใช่หน้าผลไม้ค่ะ นี่นะคะทุกคนวิวอย่างนี้ค่ะ เป็นวิวอย่างนี้ เห็นไหม ภูเขาซ้อนกันเยอะมาก สวยมาก น่ามานะคะ เมื่อวานไปเที่ยวทะเล เลยนะหลังสวนเนาะ
ปากน้ำหลังสวน
เมื่อวานไปเที่ยวทะเลปากน้ำหลังสวนน้ำก็ใสมากค่ะ บรรยากาศได้ค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้ไปนะคะ
สามคนเก็บโอ้ย
น้ำใสค่ะ ใสแบบเห็นปลาว่ายน้ำ มาใกล้ๆเราเลย
ก็พอได้ง่ายผัก เยอะมาก
ช่วงนี้หนูก็ไม่ค่อยสบายนะคะ
เดี๋ยวไปผัดกัน
วิได้ของขาวเถอะ
เอาไปขึ้นรถไม่เดี๋ยว
นี่ก็คือสวนค่ะ
พลอยนั่งหลังกับพ่อเด้อ
สวนของเจ้าของสวน เดี๋ยวเราจะนั่งข้างหลังกระบะนะคะเราจะถ่ายวิวให้ดูค่ะ
แม่ก็จะนั่งเหมือนกันจะดูวิวไปด้วยเขียวๆยังไงไปด้วย
เราขอขึ้นรถก่อน ขึ้นรถมันก็จะยากลำบากหน่อยมันต้องกลับ
เดี๋ยว
พ่อมาเอาเสือมา
แล้ว
พ่อมาเอาเสือมาเอาสาดมา
โอ้โห ดูสิ
ไป
อ่ะ ไป
ขึ้นไปจะมานั่งตรงนี้ไม่ได้
ไม่ได้นั่งเขาจะปูข้างให้
ตอนลงจะบอกว่าเสียวมากทางมันชัน
คุณเห็นว่านาย กาฝาก ก็ดอกไม้มันเลยไปเด็ก
เนี่ย
โอ้
กล้วยไม้
ไหนกล้วยไม้
นั่นดิ
โอ้นั่นไงกล้วยไม้แต่ทุกคนจะไม่เห็นนะคะ
เนาะ
เพราะหนูไม่ได้ลงไปดู
บานเหรอต้นนี้
ธรรมชาติป่ะ
ธรรมชาติ
กล้วยไม้ธรรมชาติ
ไอ้ที่กูปล่อยไว้นี่ต้นนึงเขาหาเงามาของกูบอก ลูกน้อง
ที่นี่มีทุกอย่างค่ะ
จ้างมาเห็นงานให้เพิ่นปุ๊บปุ๊บเอากอดอกไม้กูออก
มีผลไม้ให้กินตลอด
ขายแพงด้วยล่ะ
แต่หน้านี้ไม่มี ไปเราพร้อมลุยแล้ว
ทำไมมันรู้สึกว่า
เราจะพาทุกคนไปเสียวกัน เราจะพาทุกคนไปเสียว
ชันมาก
มันชันมากอะ
พลอยตัดคลิปแล้วถ่ายใหม่ได้ไหม เดี๋ยวมันจะยาว
ที่สุด
โอ้ได้สดเหรอ คุณดูไหมพลอย
<coughs> มี สวยมากครับ
ไปค่ะกลับได้แล้ว
ร้องเพลงหน่อยครับร้องเพลงอะไรช่วงนี้ไม่ค่อยมีเสียงไม่ค่อยสบาย ไม่ค่อยสบาย เสียงมัวมีเสียงแหบเมื่อวานก็ร้องเพลงไป
เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันที่สระบุรีนะ
เย็นนี้เจอกันที่สระบุรีนะคะ ดูสิทุกคน
ใครใครอยู่แถวนั้นก็ไป หาน้องพลอย Official
โอ้ โอ้ย มันเคยเป็นเสียวๆใส่กับหัวเด่นเนี่ย ดูดิมันต้องเก่งโตน้ำอ่ะดูดิ
เอากล้องมา
พอ
เอากล้องมา
ไหน
ไม่เอากล้องมา
อะไร
ข้างหน้ามันฝน
อะไรข้างหน้า
วิว
เอา
เอากล้องมาเอากล้องมา
โอ้ยนี่ไง มันเหมือนอยู่เกาะเหมือนติดเกาะสักมาเดือนนึง
ชมสวน ชมทุเรียน
อ้าวน้องพลอยหลบด้วยมาแล้ว
อะไรนะนั่งลง จะช่างมันเหรอ พลอยไว้หัว
นี่ต้นอะไร
ต้นทุเรียน
ต้นทุเรียน
โอ้ย
วันนี้น้องพลอย
นาสีมาเดือนสิงหาแล้วฮะมาอีกแล้วมาเก็บทุเรียนใส่ปากทุเรียนไปกิน
เห็นว่าปลาดอกไม้นั่น
โอ้
เปลี่ยนเฮ้ยเธอเปลี่ยนให้ค่ะวันแม่เรามาได้ไหมถ้ามีตังค์
ยเจ็บไป ทั้งหัวใจ
อืม
ทำไม
โอ้ มันจะ
ยังทน เจอไม่อีกกี่คน นะ
โอ้โหแม่เจ้า
คน ใจ ร้าย
เสียวไส้เลยค่ะงามใช่งามใช่
โอ้โห โอ้โห
ไป
เจ็บไปทั้งหัวใจ แทบเพียนตาย ขาดเธอไม่ได้
ดันมากนะคะ
เพราะฉัน โอ้ยเจ้าของแม่อีหยัง นี่นะคะก็เป็นอีกส่วน เกือบสิขาดเพราะเกือบแบบ
ต้นกาแฟ
บริสุทธิ์ ไหนอันนี้ค่ะคือต้นกาแฟค่ะ
พอไงมัน
หือ
เอากอนี่
โทษไหน
ทางมันชันมากเลยทุกคน
ไปคุณนายไปเอาเลย
มาเอาเร็ว เก็บ กอนี่มันงาม
ใคร
คาสิหันกล้องนะกะ ยานเตือนเจ้าของเนี่ย นี่ดิ
ส่วนผู้ใด
คาสิหันกล้องนะกะยานเตือนเจ้าของ นี่หนาเซเวอยู่
ต้นไม่มาแม่จะไปเอาอันนี้แม่ไปเก็บผักก่อนแป๊บนึง
หันกล้องหลังดีกว่า อย่าบังเถอะกล้องนะ เดี๋ยวหนูลองรถให้ได้ก่อน โอ้แม่เปิดให้หน่อยลงไม่ได้ ลงเองก็ได้ ไม่มามือหรอก
เอารองเท้ามา
อะไรเพราะมาก
พีเตอร์นะ
ฮันหนูลองยังอยู่เพราะมากแล้ว
เห็นหน้าเจ้าของน้องพ่อแย่
ไม่
พ่อมาลูกเด้อพ่อมาลูก
เหือเอื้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 อ
มาค่ะพี่น้องมาชมสวนทุเรียนค่ะ
นี่ ทุกคน
พาพี่น้องมาชมสวนทุเรียนค่ะ
นี่คือสวนทุเรียน
กำลังเป็นดอกค่ะ
กำลังเป็นดอกเลย
ต้นนี้เดือนสิงหากันยาได้กิน
ตอนนี้ได้กินชิมฟรี ชิมแล้วก็ต้องซื้อพร้อมชิมมาชิมฟรีเถอะ
ซิมดอกมันบอก
ชิมดอก
ซิมดอกอุ้ยตอนนี้
อุ้ยดูดิ ธรรมชาติมาก อุดมสมบูรณ์มากค่ะทุกคน
สวยมากค่ะ ผู้ใดอยากเป็นลูกเขยเจ้าของทุเรียนนี่เด้อ
เด้อเจ้าของ ลูกเขยทุเรียน เฮ้ยนี่ มันสวยมากจริงๆไม่ได้โม้ งั้นไปมื่นตัวไหนว่าเม้นเนี่ยดิ
ใส่แหละต้นใดล่ะ
นี่คืออันนี้อะไรดอกทุเรียน โอ้ยป่ามันรกมากเลยอะ ดูดิ ทางอย่างชันอะ เสียงก็บ่ค่อยมีนะเสียงแหบ บรรยากาศได้ อยากลงไปแล้วอ่ะ ไอ้ไงเห็นแล้วโอ๊ย โอ๊ย เกือบขาแท้มือนี่ เอ้ยดูนี่ นี่คือสับปะรดน้อย ยังไม่โต ที่นี่มีอะไรให้กินทุกอย่างเลยอะ มีอะไรให้กินมากมาย
เพี้ยไหม
แต่ก็กินไม่เป็นหรอก เหนื่อยอยู่ดิ
เนี่ย มันออกเดือนใด ฮะ เดือนใดได้กิน พอดี
ป้า
บ้านแม่จะได้กินปะ
ว่า
เราจะกลับตอนไหนถ้าอุ๊ยอะไรอะ
กลับไหน
เอากลับไปสระบุรีไงมันจะไปถึงกี่โมง
เดี๋ยวน่าจะออกเลยเนี่ยเดี๋ยวเอาลงไปได้ก่อนก็จะเดินทางแล้ว
เก็บผักเหลียงเสร็จแล้วก็ไปแล้วเนี่ย
ถ้าเดินทาง กี่ชั่วโมงถึง
ก็น่าจะถึงนู่นเย็นๆอ่ะ
เย็น
เย็นๆเหรอไม่ร้อนเหรอ
ก็น่าจะร้อนอยู่
เป็นห่วงแล้ว
อ๋อก็บอกว่าเย็นๆเนาะก็ถามว่าไม่ร้อนบ้างเหรอ อุ้ยตัวนี้เนี่ย
100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไร
100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
120 6 ชั่วโมง
พลอย
ฮะ
มึงอย่าไปเตะเบียร์ลุงเลย
เว้ย ไม่
ห่วงหากันยังได้ไง
ห่วงยังห่วงเบียร์พะนะ
ไปเตะเบียร์ลุงมึงลมลงห่วงให้ก็เมียได้นั่น
ปื้อ สิบอกป้า ดูดิ เขาอยากถ่ายให้เห็นชัดๆอ่ะเขาอยากถ่ายให้เห็น
ไปไหนล่ะ
ทุกมุมเลยอ่ะ แต่เขาไปไม่ได้แหม ทางมันชันเกิน อุ๊ย งามหาย
น้องพลอย
จ้ะ
น้องพลอยก็บอกว่าเดี๋ยวเดือนสิงหาวันแม่จะลงมาพาทุเรียนมาคนมาชม
เดี๋ยวเดือนสิงหา ทุกคนก็จะได้เห็นทุเรียนในส่วนนี้แล้วเขาก็จะมาเก็บ มันแม่นะคะมันแม่ก็จะลงมาเก็บทุเรียนค่ะ ไม่เคยขึ้นแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะ อยู่ที่นี่สัญญาณไม่ค่อยดีด้วย
เออพลอยมายืนตรงนี้เพราะว่ามันได้ฟิวกว่ามากกว่า
โอ้ยน้ำมูกไหลอ่ะ
เนี่ยแม่ถ่ายให้
อะไรคือวิวน่ารักมาก
อะไร
วิวสวย ไม่ใช่วิวน่ารัก <coughs> ฮะ ไปไหน
กลับ
กลับบ้านเฮา
เดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยว
โอ้ละดอก
น้องพลอยนะคะ
<coughs> ด่วนเอ้ย แม่รองเท้าหนูปิ่นอะ สิออกหมดกาบเนี่ย
โอ้
ไปค่ะทุกคนกลับบ้านกัน
ลงเขา
ต่อไปก็จะลงเขาเราพร้อมเสียวอีกแล้วเราจะมาเสียวกันอีกรอบ
ครับ อืม
โอ้ค่ะโอเค
ทุกคนทักทายคุยกันได้นะคะ ดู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  ลองกองมีไหม
มีลองกล่องมี
ไหนลองกอง
ยังไม่เป็นหมากสงกรานต์
มันตีได้ไหมลองกอง
เดี๋ยวไม่อยู่
ดีได้ที่ปองปองบลองปองถึง
โอ้ยยังเล่นได้เนาะ ยังเล่นกับหนูอยู่นะ
ชดชดก็จะไปได้ โอ้ยเกือบไปเลย
ข้าวดูบ่ได้
ก็ครูบอกว่ามาขบวนนี้ เป็นเขาทำไมใส่อย่างนี้มา
ที่ขาดออกเหมือนกาบเกือบแล้ว
อุ้ยเดือนสิงหากูอยากมาเด้พองพามาเด้อ
โอ้ย
สิมาเอาทุเรียนไปขาย
ทุกคนดูข้างล่าง
ขอสวนละ สวนคุณละ10 ลูก10 ลูกแม่นเปิดดากขายไปน้ำตา
ไปกลับบ้านกัน ทุกคนมันชันมากเลย อู้เสียว
โอ้แม่เจ้าลงแล้วนะคะ งามไส้เขียวไส้ยังไงคะ
อะไร ลบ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 
หัว
อ่า
เออ ว้าว
พอลองย้อนขึ้นไปหันย้อนขึ้นไปดิ
นี่ทางมันชันมากเลยทุกคนหัว
ที่เราอยู่ข้างบนนู้น
เรากำลังลงไปข้างล่างกันค่ะทุกคน
ครับครับ อะไรลูก น่ากลัวไหม น่ากลัว มูลเงินข้าเจ้าแบกทุเรียนเป็นตันลง
อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
ใส่รถลง
เดี๋ยวไม่สบายเอากันนะคะไอ้ตัวอย่าง
จักรจันทร์เลย จิกจิกจิก
ดูสิทุกคน สวยมาก อยากให้ทุกคนลองมาดูอ่ะทุกคนจะได้รู้ว่ามันสวยจริงๆสะพานโค้งอีกรอบ
ต้นมังคุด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 
โอ้ สิมวนคักเนาะมวนอยู่ผู้เดียว
อืม
มวนอยู่ผู้เดียว
นี่ต้นอะไรน้องอ่ะ
ฮะต้นไผ่ นี่คือต้นขนุน
แต่หรอก
อันนี้ขนุนนะคะอันนี้ขนุนไม่ใช่อันทุเรียนนะคะ
ดูทุกคนดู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 
ไม่บักนี่
ทางมันชันแค่ไหนทุกคนดูสิ
ไม่เอาไม่เอานั่งตรงนี้
โอ้ยมา
นี่รถธรรมดาขึ้นไม่ได้นะ
มอไซค์ยังขึ้นบ่ได้เลย
ต้องเป็นรถที่
นั่งดีๆปีเตอร์นั่งดีๆ
ฟูวินเนี่ย 4x4 ที่ขึ้นได้ไม่ชันมากดูดิ
ดูดิ
ดูข้างล่าง เนี่ยดูข้างล่าง
ดูข้างล่าง ชันมากแค่ไหนทุกคนดูอ่ะ
เห็นไหมหมอกมีหมอกด้วย
ดูวิว โอ้โห ฉันไม่รู้เลยยังคงไม่แน่ใจ
กาแฟ
รักไม่รักใจเธอต้องการแบบไหน
วันนี้เรา เย็นนี้มีที่ไหนนะ สระบุรี
ก็มีสระบุรีแหละ ลำวงสระบุรีเนี่ยเราไม่เป็น มีต้นทุเรียนทุกคนนี่คือต้นกาแฟค่ะ แต่มันแห้งแล้วอ่ะ
กาแฟ
อะไรจากเสีย
ที่นี่สวยมากยอมรับจริงทะเลอ่ะยิ่งน่าไป แบบเป็นน้ำใสๆแล้วแบบมันมีปะการังให้เห็นด้วย มีปะการังข้างล่างเห็นแล้วมีปลาว่ายน้ำให้เห็น สวยมากทุกคน มีโอกาสก็จะได้มาอีกนะ
เฮ้ย
อย่าไปดึงลูกบาดมือ
อุ้ยเจ็บ อุ้ยดำหมดเลย
แม่
ลงมาแล้ว
อืม
มีหน้าก็ว่าเป็นต้นไม้มันต้นมะพร้าว
อืม
อู้จุก กี่สิไปก็ไป
เอ็นเสีย
กี่สิบึนก็บึน ลงมาข้างล่างแล้วทุกคนแต่ก็ยังอยู่ข้างบนอีกลูกหนึ่ง ดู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 
เมื่อกี้เราอยู่ข้างบนนู่นนะ
โอ้อย่าเร่ง
เมื่อกี้เราอยู่ข้างบนนู่น
เนี่ยเมื่อกี้เราอยู่ข้างบนนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นไหมเออโอ้ยไม่เห็นเห็นไหม
บ้านแล้วก็บอกว่า
ถึงบ้านแล้วนะคะ
ตรงละ
ให้เห็นหน้าน้องพลอยด้วยสวัสดีค่ะฝาก เห็นหน้าน้อง
ช่วงนี้ถึงบ้านแล้วนะคะตอนเย็น ก็จะไปสระบุรีนะคะช่วยฝากติดตามผลงานของน้องพลอยด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะตอนเย็นเจอกันทุกคน